สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มเครื่องแยกไข่ขาวไข่แดง โดยมีสมาชิกดังต่อไปนี้ค่ะ
ครับกับผมนายวริธรจงมุงกังครับ
ดิฉันนางสาวชลิชาเสียนเขียวค่ะ
ดิฉันนางสาวพัชชาคุณดินค่ะ
ครับ ผมนายขัตติยะสำราญวงศ์ครับ
เรามาดูอุปกรณ์ในการทำโครงงานกันดีกว่าค่ะ
ครับอุปกรณ์ชิ้นแรกจะเป็นท่อ พี วี ซี ครับเป็นรูปร่างขนาดรูปร่างตัว T ครับ มีท่อตรงที่เป็นขนาดสั้นตัว L แล้วก็ ตัวที่เป็นรางครับความยาวหกสิบเซนครับ
ตะเกียบค่ะ แล้วก็ชามค่ะ
กาวร้อนแล้วก็น้ำมันพืชค่ะ
และไข่ครับผม
อ่าโอเค
เรามาดูวิธีการทำดีกว่าค่ะ
อ่ะ
ครับโดยวิธีแรกเราจะเอาท่อที่เป็นข้อต่อนะครับมาต่อกับ ที่เป็นตัว T ครับจะได้แบบนี้ครับ หลังจากนั้นก็นำตัวที่เป็นท่อแบบนี้นะครับมา ต่อกันกับตัว T ครับ ต่อกันให้แน่นครับ
ต่อกันในที่ทางแบบตั้งฉากใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
ครับหลังจากนั้นก็เอาตัวท่อที่เป็นแบบยาวแบบนี้ครับ
แบบรางอ่า
โดยเราได้ทำการเจาะรู
เออ
เจาะรูด้านข้าง
เจาะรูเพื่ออะไร
เพื่อทำเป็นรางครับรางแยกไข่
ทำเป็นรางอ่าโอเค
เพื่อให้ไข่วิ่ง
อ่ะลองใส่ดิ
ครับ
อืม
แล้วก็เจาะข้างใต้ด้วยครับ
โอเคครับ
เพื่อแยกไข่ ชู ส่วนที่เราประกอบกันเสร็จแล้วเราก็เอาตัวที่เป็นรางนะครับมาต่อกัน ครับก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ครับ
อ๋อแบบนี้โอเค
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นที่ค้ำในจุด กึ่งกลางนะครับ ฟันเอาครับ
อ๋อประมาณนี้ใช่ไหม
ครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
อืม
ขั้นตอนต่อไปนะครับ ใช้ไม้ตะเกียบครับ เสียบเข้าไปตามรูให้เป็นแนวเดียวกันครับ
อืม อ๋อเจาะรูตะเกียบเสียบเข้าไป
เราก็เดี๋ยวเขาเสียบ
ครับ แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ ใช้ชามสองใบครับ ใบที่หนึ่งครับ ไว้รองไข่ขาวบริเวณรูรูข้างล่างครับ
อ๋อไข่ขาวจะออกตรงนี้ใช่ไหม
ครับ และใบที่สองรองไข่แดงที่ปลายของท่อครับ
อ๋อ อ๋อปลายท่อออกออกไข่แดง
แดง
อ๋อไข่ขาวตรงนั้น
ไข่ขาว
อืมว้าวน่าสนใจน่าสนใจดูซิมันจะออกจริงไหม
ไม่เอากาวติด เอากาวติดก่อน
มันคือของนี้เหรอ
มือไปยังปล่อยสอดเลย
อ๋อแสดงว่าใช้ไม้ตะเกียบนี่กี่รูเนี่ยแนะนำไหม
ห้าสิบแปดครับ
ห้าสิบแปดโอเคเอ๊ะทำไมเราต้องแยกไข่ขาวไข่แดงครับไข่
เพื่อง่ายต่อการทำอาหารครับ เช่นการทำเบเกอรี่ครับผม ที่ต้อง
อ๋อ
แยก
ก็คือบางอาหารบางชนิดเขาใช้แค่ไข่ขาวไข่แดงแยกออกจากกันใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
อ๋อโอเค
ตรง
ไม่มันหน่อยกว่ามันเลย
อืมอันแรกมันแน่นเลย อันนี้เราใส่ตอนนี้
มันแรง
โอ้ตัวนี้
มันจะตก
หืม
ตก
ตอกมันตอกใส่ล้างนะ
ตอกใช่ไหมแต่แบบน้ำมันพืชเลยมันตอกที่นี้
นะนี่นะครับ
ค่ะ
อ่าโอเคครับยังไงต่อครับหน้าตาเป็นแบบไหนครับ
หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยค่ะ
โอเคแล้วทำไงต่อครับทีนี้
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะใช้น้ำมันพืชครับ
ในการทาราง
อืม
เพื่อความลื่นไหลค่ะ
ในการ
อ๋อลื่นไหลไหลลื่นใช่ไหม
เพื่อไม่ให้มีแรงเสียดทานกับไข่ครับ
ผมก็ว่าอยู่ อืม
แค่นั้นมี
อ่าโอเคครับ
เทน้ำมันพืชใส่ถ้วยนะหาขอบอันนี้นะก่อนมันติด
เข้าขอนะ
ติดขอบ
หน้าแข็งแรงอ่ะ
ใส่สอบไปเลย
ไม่ตีใครวะ ขอใครเลย
โอเคครับ
เอา
ค่ะขั้นตอนถัดไปนะคะก็เราก็จะนำไข่นะคะ มาตอกลงใส่เพื่อกับทำการทดลองค่ะ
อ่าโอเค ดูซิมันจะได้อย่างที่ว่าไหม เปิดไข่มาแล้วฮะ
ไข่ไก่
ในขณะที่เราทำการทดลองนั้นเราจะจับเวลาไปด้วยนะครับ
โอเค อันนี้ไข่ไก่เบอร์อะไรครับลูก
เบอร์สามครับ
เบอร์สามนะอ่าเบอร์สาม
เดี๋ยวตัด
สี่
จะเริ่มตอนไหน
เดี๋ยวกูตอกแล้ว
จับเวลาครับ
อย่ามันอย่ามัน
เอาจับแล้วกูยังมาตอกเอาไหมเอาไหม
ใจเย็นนะฮะใจเย็นนะฮะ
เทน้ำมันออกวะ
ยังไม่ได้ลงเลยฮะ
ไม่ต้องเทนะ
เขาตอกใส่นี่ นี่พี่ตอกไป
อย่ามันแตกน่ะ
เดี๋ยวตอกให้ก็ได้ โอ้ที่ออกตอกล้างแล้วหนึ่ง
เอาแล้วครับมาลุ้นกันนะฮะออกแน่ๆครับงานนี้ เอาแล้วครับลุ้นแล้วครับ
เขาล้างหนึ่ง
พอมันแยกเรียบร้อยแล้วมันจะแตกไหมฮะ โอ้โหโอ้โหกำลังมาดีครับลุ้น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 สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
เขาแตกกินไข่ของเขาอันกับไข่หามือ
<laughs> สุดท้ายแล้วครับมาลุ้นกัน
ที่ซึมเหรอ อย่าแตกเลย นี่เหมือนขาวๆติดมาหน่อยนึง
เอาแล้วครับ ดูจะออกไหมครับจะออกไหมรอลุ้นรอลุ้นลุ้นโอ้โหตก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 ไปไหนไปไหนไปไหน
บ่แตกใช้บ่แตก
ไปไหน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 
ศิลามันยังพันเหรียญโต แตกวะ
โอ้โ
เอ้ยรอด
กินไข่หามือ
ห
ใครหามือ
อันนี้มาลุ้นนะฮะ โอ้โหแยกไปแล้วนะฮะแยกไปตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว
นี่ลื่นปืดลื่นปืด มาดีใช่ สวยงาม
เห็นตัว
เป็นหยังคือมาฮอดนี่แล้วคือหยุดล่ะ
<laughs> รอดไหมรอดฮะ
เวลาโดน
มาแล้ว
เออสุดยอด
มันเป็นน้ำมันไอ้มันสูง
ไม่อยู่เท่ากันเลย
โอเค
ครับผมสรุปการทดลองเครื่องแยกไข่ขาวไข่แดงของเรานั้น จะมีปัจจัยในการทดลอง ขอไปครับขอไป
วางเดี๋ยวลืมเหมือนกัน ลืมตื่นกล้อง
<laughs> เอาไม่เป็นไร <laughs> เอาประสิทธิภาพเป็นยังไงลูกประสิทธิภาพ
ประสิทธิภาพนั้นอยู่ในระดับปานกลางครับผม
อืมการปานกลางไปถึงดีเนาะอ่าโอเคเป็นยังไงบ้างมันมีปัจจัยอะไรบ้าง
ครับ มันจะมีปัจจัยใน จะมีปัจจัยในเรื่องของความสูงครับ ความเอียงของตัว
อืม
เครื่องแยกครับ
อืม แล้วอะไรอีก
แล้วก็จะมี
ในส่วนของไข่ครับ เราต้องตอกไข่ใส่ในถ้วยและเจาะเมือกไข่ขาวให้แตกก่อนครับ จึงจะนำมาเทลงบนอุปกรณ์ของเราได้ครับ
อืมมันถึงจะแยกได้ดีมีประสิทธิภาพมากขึ้นใช่ไหม
ครับ
ครับ
อ่าเอาไข่ขาวในถ้วยไข่ขาวมาดูซิเนี่ยอยู่ข้างล่าง ลองเอียงเอียงให้ครูดูหน่อย โอเคอันนี้คือแยกได้แล้วใช่ไหมจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับโอเคอ่าก็ถือว่าอยู่ในระดับหนึ่งนะครับอ่าโอเค
ครับ
ค่ะสำหรับกลุ่มการทดลองเครื่องแยกไข่ขาวไข่แดงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณครับ
ะ